ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับอีกครั้งนะครับ นี่ก็คือ Minecraft นะครับ นี่คือตอนที่3 เลยนะ
บอกก็เลยว่าไม่ต้องบอกก็รู้สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยก็มีแต่ Minecraft
โอเคนะครับวันนี้เราจะมาลองทดสอบเข้าห้องพิสดารเนี่ยนะ
เอ้ย
ตอนคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายไปนะครับ คลิปที่2นะครับก็ถึงเวลาคุณโก้เดินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสังเกตประตูว่าประตูหายนะครับ คุณโก้เดินไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะทำการทุบให้นะครับ เข้าไปนะครับ ประตูหายนะครับ ไปครับ ไปเรื่องสำรวจหาทางออกได้นะครับ คุณโก้ไป เราจะเริ่มไปกันเลย
อยู่กลางดิ
ไปทางนี้โอเคนะครับ หายใจไม่ออกพูดมากเกิน เฮ้ย รูมาจากไหน เมื่อกี้ยังไม่มีรูเลย
งั้นเดี๋ยวมานะเดี๋ยวต้องไปกินข้าวต่อก่อน
โอเคครับ คุณเปิดเซิร์ฟนะครับ ไปกินข้าวได้ หลายห้องอะดิ มันเป็นห้องพิสดารนะ ปลั๊กอินเลื่อนห้องเลย
เราไปเล่นเจอเกาหลีพังเลย
เฮ้ยโก้อย่าไปเล่นเที่ยวเกาหลีระวังห้องนี้มันร้อนนะ แล้วทีนี้โก้ก็จะตายแล้วของก็จะหายหมดเลย แล้วเราจะไม่แจกของให้โก้อีกแล้ว เพราะนี่คือการทำรายการด่วน ก็ตอนนี้มันมี3คนอ่ะ อีกคนก็เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็ออกไปแล้วนะ นี้ก็ปิดไปก่อน
เราสองคน
โอเค เดี๋ยวค่อยตัดต่อ จะไปก็ตามใจนะครับ จะไปก็ตามใจนะครับ ค่อยมาดูวันเสาร์หน้า อุ้ยขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ผมตั้งใจนะ เฮ้ย Herobrine มาแล้วอะครับ อุ้ย ผมจะทำการหา เฮ้ย อย่ามันผิดกฎกติกานะ เจอแล้ว
ใช่
เราจะตามชื่อคุณ Herobrine ไปนะ
ไม่ใช่วินเลิกกับสแตมแล้ว
เอ้ย
นะ
Herobrine มันเดินไปมา เนี่ย เราตามไม่ทันอ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย Herobrine หนีอ่ะ เฮ้ย หมาย Herobrine มา โอเค
ที่เราเจอประตูแล้ว
ไหน จ้องไว้นะ เดี๋ยวประตูหาย โอเคนะ เฮ้ย เดี๋ยวประตูหายเปิดไว้ก่อน โก้ เข้าไปข้างในก่อนแม่นึงรายการยังไม่จบ เข้าไปข้างในก่อน เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ทางเดิมนี่หว่า ไป เข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวเราเข้าตามไป หันไปอีกด้านหนึ่งก่อน เดี๋ยวไม่งั้นเราไม่เข้าตาม
เดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวระหว่างนี้ ให้สำรวจห้องไปก่อนนะเดี๋ยวปิดปลั๊กอินไว้
หาทางออกเจอแล้วนะ โก้ก็ออกมาได้แล้ว นี่คือการทดลองห้องแบบพิสดารนะครับ ความรู้สึกของผมปวดฉี่มึนหัวตาลายนะครับ แต่ Herobrine อยากสู้นะ แต่ปวดฉี่เลยนะครับ คนหัวลุกด้วยนะครับ อย่ามาหัวเราะผมนะครับ โอเค คลิปเท่าไหร่แล้วครับ จะตรวจสอบทุกรอบนะครับ ผมไม่งั้นเดี๋ยวคลิปเกินลง YouTube ไม่ได้ครับ ผมได้ปกติว่าผมเป็นเด็กธรรมดา เฮ้ยคุณตายไปนะ
พูดจริง
วันนี้พวกเราจะมาทำการตั้งพิธี Herobrine นะครับพวกเราจะฉลองให้คุณ Herobrine กันนะครับโอเคนะครับ คุณทำอะไรกับห้องนะครับ โอเคให้คุณทำการเอาทองมานะครับ เอา เออร์มานะครับแล้วก็เอา คุณหา นี่นะครับโอเคเราจะเริ่มสร้างบ้านให้คุณโก้แบบทองตรงนี้นะครับ โอ้จะได้บ้านไหนแล้วนะ บ้านรักแสนเศร้านะ ไม่รู้มันจะจริงหรือเปล่านะ
สองร้อนใช่ไหมอ่ะ โดน
ก็ เอา redstone หน่อยไปเก็บ redstone หน่อยแล้วมาปักไว้สี่มุม นั่นน่ะหลังโก้อะ redstone หลังโก้อะ ไปเก็บแล้วมาวางตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ เอาไปวางตรงนั้นอะแล้วก็วาง
โอ้
ไม่ใช่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่โก้ปักให้ถูกปักให้ถูกปักให้เป็นด้านอะ เนี่ย เอา redstone วางให้ตรงของตัวเองอะ เนี่ยสมมติไอเนี้ยมาวางที่ตรงเนี้ยเอาวาง วาง วาง โอเคแล้วก็เอาเนี้ยเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้หรือเปล่า ก็มีตั้งหลายอันเนี่ยวางตรงนี้ถูกแล้วอย่าทุบ แล้วก็ทุบอันนี้ออกไป โอเค ก็วางตรงนั้นก่อนเร็ว วางไว้ตรงนั้นอ่ะแล้วก็เอาไฟเช็คจุดไฟเช็คจุดไฟเช็คจุดที่สีแดงๆอ่ะ เอาจุดที่สีแดงๆ
ฮะ
จุด จุดให้ติด
อ๋อทำไม่เป็นเบอร์
เอาไฟเช็คกัน ไปจุดที่
ไม่เช็คเลยอยู่
เมื่อกี้เราส่งไปให้แล้ว กดที่ตัว E ดูเผื่อเจอ
ฮะ หินเหล็กไฟอ่ะ
นั่นแหละแล้วก็เอาไป ที่ตรงนั้นอ่ะ โอเค
วางบนนี้อ่ะ
หมายถึงว่านั้นนะ บอกนะครับคุณโก้นะครับไปทำอะไรพิสดารเข้าแล้วนะครับคุณเจอ Herobrine นะครับ <laughs> นั่นก็คือพิธีทำ Herobrine นะครับ นี่คือคลิปโหลดจาก Herobrine นะคุณ Herobrine ฝากมาให้ทำนะ
พี่ระบาย ไปหมู่บ้านดีกว่า
มาเร็วตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านนะครับวันนี้ ผมก็จะให้ดูโรงแรมมั่งนะครับนี่ก็คือเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะนี่โรงแรมทำกันมาเป็นเวลาแค่1วันนะหรือจะเรียกว่า2วันก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ผมรับสมัครนะครับ แล้วจะได้ทองหรือเพชรนะครับเนี่ยนะครับ คือคนดูอะบอยเขาเรียกบอย แล้วนี่คือร้านขายเหล้านะครับใครจะมาขายยาอะไรครับ หมายถึงน้ำยานะครับน้ำยาเนี่ยนะครับ
ตรงในหมู่บ้านไหน
แล้วนี่ก็คือร้านค้าขายอาหารนะครับร้านค้าขายบล็อกไม่มีนะครับคุณต้องใช้ไม้สร้างบ้านนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้บ้านนะครับนี่ทางเราได้จัดโรงแรมไว้แล้วนะครับแต่คุณต้องมี
เอาที่อยู่ที่โรงแรมเหรอ
เงิน อย่างน้อย20นะครับ นี่ผมก็จะเตียงนอนไว้ให้นะครับคุณจะทุบอะไรปรับตรงไหนก็ได้นะครับนะครับถ้าเกิดคุณจะทำการล็อกบ้านเป็นบ้านของตัวเองนะครับคุณอย่าทำเกินนะครับไม่งั้นถูกเตะออกจากห้องให้คุณเอาขวานไม้เนี่ยครับ ไปคลิกขวาตรงนี้นะครับแต่ผมจะไม่คลิกเดี๋ยวจะล็อกห้องนี้ซะ เนี่ยคลิกตรงนี้นะครับเอาขวาคลิกตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ แป๊บนึงนะครับ แล้วก็ ทุบตรงนี้ออกนะ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเสร็จนะครับ ให้คุณ ทับ E อะไรนะครับจำไม่ได้นะครับต้องไปดูคลิปวิธีล็อกบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ท้ายคลิปนะท้ายคลิปนี้นะครับวิธีล็อกบ้านนะครับ แต่ ไอเวลาทับ RES หรือ REC อะไรเสร็จแล้วอะ พอตั้งอันนั้นเสร็จนะไม่ต้องเขียนว่า SIZE นะครับเพราะไม่งั้นชื่อบ้านคุณจะกลายเป็นบ้านไซส์เหมือนผมนะครับ ให้คุณตั้งชื่อบ้านว่าอะไรก็ได้นะเขียนว่า room ห้องของตัวเองอะ เนี่ยเฮ้ยเขียนไปเถอะตัว P แล้วปิดรูก่อนทำการปิดรูก่อน โอเค ห้องแต่ละห้องจะพิเศษนิดนึงผมก็ได้วางเตียงไว้ โอเค รู้สึกว่าไฟไหม้นะครับ ด่วนเลยครับเฮ้ยโก้มาช่วยหน่อย
ว่าเร็วเอาลังมาลาดเร็ว
โรงแรมไฟไหม้ใครทำอ่ะโก้ทำเหรอ
ไม่
เรารู้นะว่าโก้มีไฟเช็คอ่ะ ไม่ต้องรีบ
ไหนเราถือไม้อยู่
เมื่อกี้ผมให้คุณไปนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ ไฟมันก็แค่ลามแล้วก็พังไปครับ แล้วผมก็ต้องสร้างใหม่อีกนะครับ
น้ำเร็ว
นั่นก็คือที่ชูดบาร์นะอ๋อถือว่าผมไม่ต้องล่านะ ผมเองนะครับ แล้วเกิดอาการกระตุกเลยนะชักกระตุกเลยครับ
ว้า
ชักกระตุกเลยครับโอเค เดี๋ยวคลิปล็อกบ้านอ่ะ
ชูไป
คลิปล็อกบ้านผมจะใส่ไว้ให้นะครับ แล้ว ผมก็ลืมบอกไปนะ
เผาบ้านเดี๋ยวเผาบ้าน
แต่ละเว็บมันจะมีเว็บไซต์นั้นอยู่นะ แต่ถ้าเกิด
นี่เราไปบ้านก็ไปเผาบ้านเลยนะ
รูปภา พแนะนำของเซิร์ฟนะครับ แบบว่ามันไอ้นู่นนะครับมันเป็นอันเก่านะครับ นี่เพื่อนผม remap นะให้มันเป็น map แบบเป็นราบนะมันจะได้สร้างง่ายครับ
เอาเลยมา
เนี่ยไม่ต้องกลัวนะป่าเต็มเลยนะครับ
เผาเลย
เข้าไปแล้วระวังคุณเจอ Herobrine นะครับผมกั้นหายใจนานงั้นผมขอหยุดพักนั่งนะครับ นี่คือคลิปที่เท่าไหร่ผมจะไม่ได้หยุดก่อนนะ